สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องหนอนหนังสือนะคะ วันนี้เฟิร์นจะมาแนะนำสตรีผู้อุทิศตนให้แก่การพยาบาลผู้ป่วยที่หลายคนรู้จักกันดี นั่นก็คือฟลอเรนซ์ไนติงเกลค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันก่อนเลยนะคะ แต่แต่สมัยสมัยก่อนนั้น อาชีพพยาบาลไม่ใช่อาชีพที่ได้รับการยอมรับจากสังคม เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะงานพยาบาลต้องดูแลจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ผู้ป่วย ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องการขับถ่าย และโรงพยาบาลในสมัยนั้นก็มีน้อยและชำรุดทรุดโทรมมากไม่ต่างจากแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค พยาบาลในสมัยนั้นก็โรคพยาบาลก็ไม่ได้ทำงานด้วยใจรัก และไม่ได้รับการอบรมด้านการพยาบาล ทั้งดุร้ายหยาบคายขี้ขโมยหรือไม่ก็สัมสันกับคนไข้ แต่แล้วก็มีฟลอเรนซ์ไนติงเกลผู้นี้แหละ ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับอาชีพนางพยาบาล โดยเธอนั้นเป็นบุตรสาวคนที่สองของตระกูลไนติงเกล เป็นครอบครัวผู้ลากมากดี มีฐานะเป็นเศรษฐี เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งแปดสองศูนย์ ประเทศอิตาลี เมืองฟลอเรนซ์ทั้งที่เกิดมาบนกองเงินกองทองมีฐานะร่ำรวย เป็นถึงไฮโซมีบริวารคอยรับใช้ แต่ถึงอย่างนั้น ฟลอเรนซ์ไนติงเกลก็มีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างจากคุณหนูส่วนใหญ่ในสมัยนั้น เธอชอบเล่นกับตุ๊กตา สมมุติว่ามันเป็นคนป่วย และเธอก็คอยดูแลทำแผลให้ตุ๊กตาเหล่านั้น เมื่อพบสัตว์น่าสงสารที่ได้รับบาดเจ็บ เธอก็จะรีบ เธอก็จะรีบเข้าไปทำแผลและดูแลจนมันหายดี ในที่สุด ถึงขั้นฝ่าพายุหิมะออกไป ดูแลคนชราที่นอนเจ็บป่วยอยู่ในบ้านพักเพียงลำพัง ทันทีเมื่อทราบข่าว และในในที่สุด เธอก็พบเป้าหมายของชีวิต นั่นก็คือการเป็นพยาบาล แต่เมื่อเธอบอกกล่าวความคิดนี้ต่อครอบครัว กลับได้รับการคัดค้านจากพ่อและแม่เป็นอย่างมาก แต่ความตั้งใจของเธอก็ไม่ได้สั่นคลอน และเมื่อเป็นสาวเต็มตัวแม่ของเธอก็จัดหาคู่ครองที่เหมาะสม ชายหนุ่มนั้นมีชื่อว่าริชาร์ด มองตันมิลเนส สุภาพบุรุษผู้มีหน้าที่การงานดีและมีหน้ามีตาในสังคม ซึ่งทั้งสองต่างก็มีใจให้กัน แต่เมื่อฝ่ายชายขอแต่งงานเธอกลับปฏิเสธ เมื่ออายุได้ สิบเจ็ด ปี ฟลอเรนซ์ได้เดินทางไปพักผ่อนที่ยุโรปกับครอบครัวที่กรุงโรม เธอได้พบกับนักการเมืองคนหนึ่งชื่อซิดนีย์ เฮอร์เบิร์ต ทั้งคู่คุยกันถูกคอและมีความสนิทสนมกัน ซึ่งเขากลายเป็นคนสำคัญที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนงานด้านพยาบาลของฟลอเรนซ์ กล่าวถึงครอบครัวเธอที่พยายามสารพัดวิธีทั้งต่อต้าน และหลอกล่อให้ฟลอเรนซ์หลงไปในทางอื่นมาโดยตลอด ในที่สุดเมื่อ ในที่สุด โอ้ย ในที่สุด เมื่อ เมื่อทนต่อความหยอกล่อไม่ไหว ในที่สุด เมื่อทน ในที่สุดก็เริ่มโอนอ่อนต่อความตั้งใจของเธอ โดยเธอนั้นได้รับเข้ารับการฝึกอบรมการพยาบาลอย่างเป็นเรื่องเป็นราวที่สถาบันฝึกสอนวิชาการแพทย์ที่มีชื่อเสียงในเยอรมนี และ และสาเหตุที่แท้จริง ของและในที่สุด ฟลอเรนซ์ไนติงเกลก็ได้พิสูจน์ความสามารถและยกระดับคุณค่าของวิชาชีพพยาบาลให้โลกได้ประจักษ์เมื่อ เมื่อสงครามไครเมียปะทุขึ้นในภูมิภาคยุโรป เมื่อฟลอเรนซ์ทราบข่าวก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ เธอนึกถึงสหายคนสำคัญอย่างซิดนีย์ เฮอร์เบิร์ต เธอติดต่อไปหาเขาและแจ้งความประสงค์ขออาสาช่วยดูแลทหารในแหลมไครเมีย ทำให้เขาตอบตกลง ขณะนั้นนางพยาบาลของฟลอเรนซ์ไนติงเกลจำนวน สามสิบแปด คนได้เดินทางไป ได้เดินทางไป ได้เดินทางไปถึงหน่วยพยาบาลของทหารที่ประเทศตุรกี เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งแปดห้าสี่ เมื่อไปถึงสถานพยาบาล เธอพบว่ามันเลวร้ายกว่าที่เธอคิดไว้มาก ทั้งสกปรกเหม็นอับทุกมีหนูและแมลงรบกวน เครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์จำเป็นสำหรับรักษาพยาบาลก็ขาดแคลน อาหารการกินก็ไม่ถูกสุขลักษณะ ไม่สมควรที่จะเป็นสถานพยาบาลผู้ป่วยเลย เมื่อเหล่าทหารเห็นพวกเธอมาช่วยเหลือพวกเขากลับไม่ยินดีเลยที่ทางการส่งคนแบบนี้มาช่วย พวกเขาไม่คิดว่าผู้หญิงเหล่านั้นจะแข็งแรงพอที่จะรับงานมากมายได้ ในตอนแรกพวกทหารจึงเมินเฉยและไม่ให้ความร่วมมือ เธอจัดพยาบาลให้เข้าดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในขณะที่เธอเองนั้นทำงานหนักยิ่งกว่าใคร และไม่เพียงแต่ดูแลทหารที่เจ็บป่วยตามหน้าที่พึงกระทำเท่านั้น แต่เธอก็ยังหาสาเหตุที่แท้จริงของการตายและด้วย รักษาอาการเจ็บป่วยอย่างเขาอย่างเหมาะสม สมฟลอเรนซ์ไนติงเกล ทำให้ทุกคนค่อยๆลดอคติที่มีต่อนางพยาบาล หลังการมาของคณะพยาบาลฟลอเรนซ์ปรากฏว่าอัตราการตายของเหล่าทหารลดลงจาก สี่สิบสองจุดเจ็ด เหลือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สิ่งที่นี้ได้ช่วยลดความประสบประมาทและสาเหตุการสายตาหยาบหยันและคำประมาทต่างๆที่เคยมีมาจนหมดสิ้นไป เมื่อสงครามไครเมียสิ้นสุดลงที่สุดเธอก็เดินทางกลับอังกฤษในเดือนสิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งแปดห้าเจ็ด ในฐานะบุคคลผู้มีชื่อเสียง ที่ได้รับการยกย่องทางการเสนอจะให้รางวัลตอบแทนความดีของเธอ แต่เธอปฏิเสธรางวัลพร้อมทั้งบอกว่าหากภาครัฐ จะตอบแทนเธออย่างจริงจัง ขอให้มีการปฏิรูประบบสาธารณสุขทั้งประเทศ พอจะช่วยเหลือคนอังกฤษได้มากและในปีหนึ่งคริสตศักราช หนึ่งแปดแปดสาม ฟลอเรนซ์ไนติงเกลได้รับรางวัล วัน ได้รับรางวัล Royal Red Cross หรือรางวัลกาชาดหลวงจากพระราชินีวิกตอเรียและยังได้รับพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์ชั้นสูงด้วย จากการตรากตรำทำงานหนักแม้ล้มป่วยก็ยังไม่ยอมหยุดพักรักษาตัว เธอจึงเสียชีวิตลงในวันที่ สิบสาม สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ รวมอายุได้ เก้าสิบ ปี ศพของเธอถูกนะคะถูกฝังไว้ที่ วิหารแฮมเชียร์จบไปแล้วนะคะกับช่องหนอนหนังสือ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เฟิร์นขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ